ลงเฟซไปหน่อยหลุดกงมาแล้วผม
เท่าไหร่นะ
1,500
โอ้เสียต้นมะม่วงมะม่วงก็ตายเนี่ย
กูสวยแล้วมึง
นะ
กูสวย
ตรงไหนอะ
เอ้าตากูดีนะ
แผลร่างสวยนะคะ
กูโดนทั้งโดนทั้งได้มาแล้วหลายคน
โอ้ได้ทั้งรู้ทั้งรับ
แล้วกูลงเฟซอย่างนี้แหละ
เนี่ย
ป้าไปเสียทองรอ
เอออะไรกันฝรั่งทืบเหรอนี่ฝรั่งกระทืบเหรอ
ไปให้เขากระทืบ
ไม่พี่บิ๊กไม่มาหาแล้วผมเหรอ
อ๋อไม่มีครับ
เออผมนี่ไงคะ
เอ้ยพี่มาหาน้องเหรอจ๊ะ
เออ
ว่าไง สวยไหม
ฮะ
สวย
ตรงไหนอะ
สวยไหม
ตรงไหนอะ
เออสวยสวยสวย
สวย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 
สวยไหม
อุ้ยอย่างกันลูกคนบ้าเลย
ไอ้บ้า
ฮะ
มึงว่าพี่บ้ามึงเหรอมึงว่าพี่บ้า
อ้าวอ้าว
มึงว่าพี่บ้าเหรอมึงว่าพี่บ้าเหรอ
เออ
ว่าจะซื้ออยู่
สวยอยู่สวยอยู่
ถ้ามันตัดเที่ยวนี่แหละ